โอ้ สวัสดีค่ะคุณผู้คุณผู้ชมค่ะวันนี้คุณแม่จะมาชวนทำท่านะคะ ยกสะโพกสร้างกล้ามเนื้อสะโพกค่ะคุณผู้ชม อันนี้คุณแม่ warm up ไปแล้วนะคะ แล้วแถมทำไปสองรอบวิดีโอไม่อัดค่ะ ลองใหม่นะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยนะคุณผู้ชมค่ะ ผู้ชมลุกขึ้นมา คุณผู้ชมรู้จักซูโม่ไหมคะ ท่าซูโม่ หนึ่ง สองคุณผู้ชมก็นั่งลงมานะคะ แล้วก็ หัน มาทางซ้ายทางขวาคุณผู้ชมค่ะ โอเคค่ะ เริ่มไปนะคุณผู้ชมค่ะหนึ่งสองสามไปด้วยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด เก้า ยี่สิบคุณผู้ชมจะได้ยินเสียง เสียงรถ เสียงรถ วิ่งแบบ วิ่งเร็วใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะเสียงดังหน่อยนะคะ แต่ได้ยินเสียงคุณแม่ใช่ไหมคะโอเคค่ะไม่งั้นก็ดูไปแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะหนึ่งสองสามคุณผู้ชมก็ยกขึ้นท่านี้ทุกคนก็ต้องรู้จักค่ะค่ะโอเคนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสลับข้างคุณผู้ชมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ เสียงธรรมชาติเยอะใช่ไหมคะยี่สิบ ยังอยู่ใน ยังอยู่ในท่าเดิมเขาเรียกว่าท่าท่าหมานะคะท่าด็อกอะค่ะโอเคนะคะอันนี้ท่า หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้ายี่สิบ หนึ่งสลับข้างสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ นี้ ต่อไปเป็นท่ายกขึ้นมาอย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ มาข้างนี้ก็ได้คุณผู้ชม นี่นะคะ ตั้งอย่างนี้ คุณผู้ชมตั้งขาไว้อย่างนี้นะคะแล้วคุณผู้ชมก็ยกตัวขึ้นแต่เอามือเอามือเอามือหันหน้าไปอย่างนี้นะคุณผู้ชมขา ไปข้างหลัง นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะขยับ เอาละค่ะแล้วเกร็งสะโพกไว้แล้วคุณผู้ชมก็ ยกลงนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็มาเป็นท่า นี้นะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมก็ นอนลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามือเอามือเอามือไว้อย่างนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ยก นี่นะคะยกขาขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ สลับข้างคุณผู้ชมค่ะ หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบแล้วท่าพักแล้วคุณผู้ชมค่ะโอเคไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ท่างูจงอาง หนึ่ง นับในใจห้าหรือถึงสิบแล้วแต่คุณผู้ชมนะคะ เสร็จแล้วก็กลับมาเป็นท่าเด็กค่ะคุณผู้ชมเพื่อร่างกายกล้ามเนื้อได้พักผ่อนนะคะ จะได้สดชื่น <laughs> โอเคค่ะ วันนี้ <laughs> ก็เท่านี้นะคุณผู้ชมค่ะทำด้วยกันเลยนะคะโอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เสียงดังไปหน่อยนะคะขอรบกวนคุณผู้ชมค่ะ